มาครับ กับ การดูหยกย้อมสีครับ อันนี้เป็นแหวนปอกมีด ของจริงสวยมากนะครับ ในกล้องมันจะเห็นไม่ชัดว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นสี Green Apple สลับม่วงเลยนะครับ อันนี้ครับ เวลาดูนะครับ เราใช้กล้องส่องพระเนี่ยแหละครับ หรือลูปนะฮะลูปดูพลอย ค่อยๆส่องลงไปเนี่ย เราจะเห็นเลยเนี่ยบริเวณที่เป็นสีเห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือนหยดสีเหมือนเม็ดสีที่มันเกาะอยู่ตามร่องหินนะครับ ดูดีๆนะครับน่า อีกอย่างนึงครับ ลองสังเกตตรงขอบดูดีๆครับอยากให้เพื่อนๆสังเกตขอบ หรือผิวมันอะสังเกตผิว เห็นไหมครับว่าผิวเขาจะเป็นพรุนเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเห็นเป็นจุดเขียวๆหนึ่งจุดเลยเห็นไหมฮะ แล้วสังเกตตรงที่เงาสะท้อนเห็นไหมฮะ ผิวเขาจะเป็นพรุนๆน่ะ เหมือนหินแตกๆอะครับผมเพราะว่าโดนกรดนะฮะ เพราะว่าขบวนการคือต้องไปผ่านกรดนะครับ แล้วค่อยใส่สีเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูให้ดี เนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้เห็นชัดเลยเห็นไหมเห็นจุดสีเป็นจุดๆไหม นี่แหละครับ คือลักษณะของหยกย้อมสีนะครับผม เนี่ยแหละครับ เวลาเราได้หยกมานะครับ ลองดูที่ผิวหยกเห็นไหมฮะลองเอากล้องตี ถ้าหยกไม่ได้ย้อมสีผิวจะเหมือนเปลือกส้มนะครับผมเราสังเกตง่ายๆ แต่นี่ไม่ใช่ครับ